ฟังเสียงจังหวะ rebound นะครับ ดังหนักแน่นทุกคลิกนะครับ โช้คเนี่ยถ้ามันเริ่มแบบไม่มีเสียงเนี่ยคือเป็นอาการเริ่มแรกของห้องแก๊สรั่วนะแล้วก็ได้เวลา service level 1กดสุดครับแล้วปล่อยครับโช้คจะคืนตัวขึ้นนะครับเร็วนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเราเปิดจังหวะ rebound ไว้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปิดจังหวะ rebound นะครับให้มันเห็นความแตกต่างเยอะๆเลยนะครับ โช้คจะคืนตัวอย่างช้าๆนะครับเห็นไหมมันจะค่อยๆคืนตัวนะครับ ลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับ กดลงไปครับปล่อยครับโช้คจะคืนตัวขึ้นเร็วนะครับ เราจะเพิ่มจังหวะ rebound นะครับ เสียงดัง ชัดเจนนะครับทุกคลิกนะครับ กดลงไปครับปล่อยครับโช้คจะคืนตัวขึ้นช้าๆเห็นไหมฮะ นี่คือจังหวะ rebound นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ